สวัสดีครับวันนี้เกมบิวของครับ Mr.K วันนี้ครับมีข่าวสารของกาชาใหม่ครับ ได้มาเลยครับ ซึ่งกาชานี่ครับเป็นกาชาที่ต้องเรียกว่าเป็นกาชาดักก่อนจะมีกาชาใหม่มาครับ ซึ่งคาดว่าสิ้นเดือนนี้กาชาใหม่ก็คือตัวละครนิยายตัวละครใหม่นะครับ นิยายตัวใหม่จะมาเนาะซึ่งกาชานี่เป็นกาชาดักก่อนนิยายจะมา แต่มันก็คือกาชาของควินซี่พันปีครับ มันก็น่าเปิดเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการออกแล้วก็เพชรที่จะเสียในการเปิดนั้น มันน้อยกว่าปกติครับ คือเคแลบนั้นออกแบบมาเพื่อดักเพชรก่อนกาชานิยายชัดๆเลยครับ ซึ่งกาชานี่ครับจะมาในวันที่ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด บ่ายสองโมงเนาะ แล้วก็กาชานี้เปิดครั้งแรก หก สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก เสียแค่ ห้าสิบ เพชรเท่านั้น ซึ่งมันถูกมากๆ ห้าสิบ เพชรครับ แล้วเปิดครั้งที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นั้น จะมี rate ออก ห้า ดาวอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง rate ออก ห้า ดาวตอนกาชาปกติปัจจุบันตอนนี้ rate ออกแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ rate ออก ห้า ดาวของกาชานี้นั้นมีถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันเยอะกว่าปกติเนาะ และแถมครั้งแรกแค่ ห้าสิบ เพชรเท่านั้น ซึ่งโดยรวม โดยรวมถือว่าถูกมากๆนะครับ ห้าสิบ เพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร สองร้อย เพชรเนี่ย สามครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างจะโคตรถูกมากๆนะครับ ซึ่งเป็นกาชาที่ออกแบบมาเพื่อดักเพชรจริงๆ แต่มันก็น่าเปิดนะครับ มันน่าเปิดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีตัวละครพวกนี้เนาะ กาชานี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีทั้งหมดก็คือ เก้า ตัวนะครับ โอเคครับ เรามารีวิวแต่ละตัวละครกันเลยครับ ตัวแรกครับ เนลเลียครับ เนลเลียนั้นเป็นสายตีธรรมดาเนาะ แบบระยะใกล้นะครับ skill link ก็คือเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวตัวนี้นั้นเป็นตัวละครพิเศษของเทศกาลนะครับ เปิดจากตัวฟรีไม่มีออกเนาะ อาบีก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับลิงก์อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าตีธรรมดาแรงอยู่นะ แล้วก็มีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาทำให้ติดไฟฟ้าช็อตนานขึ้น ห้า วินะครับ ซึ่งตัวตัวนี้นั้นผมคิดว่าข้อดีก็คือมันตีอ่าแรงแล้วก็ skill link ดีนะครับ แต่ระยะในการตีระยะในการตีนั้นค่อนข้างจะไม่ได้ไกลมากเนาะแต่ก็เป็นตัวละครที่ลิงก์ดี และก็น่าสะสมนะครับ ผมขอให้สัก อืมเจ็ดคะแนนครับเจ็ดคะแนนครับเนลเลียนครับเจ็ดคะแนน และก็ซาเอลอพอลโลแกรนนะครับตัวละครตัวนี้นั้นก็เป็นตัวละครพิเศษเทศกาลเหมือนเนลเนาะ เป็นสายตี skill แบบตีใกล้นะครับแล้วก็ skill link ก็คือเพิ่ม damage ของท่าโจมตีหรือ skill ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill อาร์ บี ก็จะมีการกันพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill หนึ่งฮิตแล้วก็ทำให้ติดพิษนานขึ้นสองวินะครับ skill หนึ่งจะเป็นรอบตัวจะเป็นการปล่อยรอบตัวเนาะแล้วก็สองด้านหน้าครับซึ่ง สองกับหนึ่งนั้นดูเหมือนมันอ่าเปลี่ยนที่กันแหละ <laughs> คือบางตัวหนึ่งจะเป็นด้านหน้าสองรอบตัวเนาะแต่เจ้าหมอนี่หนึ่งรอบตัวสองด้านหน้านะครับซึ่ง skill หนึ่งนั้นค่อนข้างจะกว้างอยู่นะรอบตัวเนี่ยส่วนสองเหรอสองก็เน้นแค่ด้านหน้าครับซึ่ง damage ก็ไม่ได้วงกว้างมากมายนะครับเป็นการปล่อยลูกพลังออกไปนะครับประมาณสี่ลูกเนาะ ด้านหน้านะครับส่วนสามทางหน้าจอนะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นได้และเล่นได้แต่ก็ดูธรรมดาเนาะ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับแต่ก็น่าสะสมนะครับขอให้ไปหกคะแนนครับหกคะแนนครับซาเอลอพอลโลแกรนครับ แล้วก็นอยโทล่าครับก็เป็นตัวละครซีรีส์เดียวกันเนาะตัวละครพิเศษนะครับเหมือนเนลและก็ซาเอลอพอลโลนะครับ อ่าตัวตัวนี้นั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลครับเป็นการยิงกระสุนพลังออกไปเนาะตีไกลครับซึ่งค่อนข้างจะดูเท่นะ อ่า skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มฮิตของการตี skill หนึ่งฮิตแล้วก็ skill ไม่ตายนั้นจะมีผลของการลดค่าพลังป้องกันได้ด้วย ส่วน skill โจมตีเหรอหนึ่งด้านหน้าสองรอบตัวครับแล้วก็สามทางหน้าจอซึ่งสามนั้นจะทั้งหน้าจอต่อเมื่อกดชาร์จเต็มขั้นสองนะครับถ้าชาร์จแค่ขั้นหนึ่งนั้น damage จะพอๆกับ skill สองครับ skill สองกับสามนั้นในการที่ยังไม่ได้ชาร์จเต็มนะ ระยะจะพอๆกันนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นการยิงอาพลังออกไปด้านหน้าเนาะซึ่งจะคล้ายๆกับซาเอลอพอลโล skill สองนะครับ หรือผมคิดว่ามันก็ skill เดียวกันแหละแต่แค่เปลี่ยนสีอ่ะ <laughs> คือ skill หนึ่งของอานอยกับ skill สองของซาเอลนั้นมันเหมือนกันเลยครับแค่เปลี่ยนสีของคลื่นพลังเนาะ ก็เป็นตัวละครเก่าๆที่ก็เล่นได้แหละเนาะแต่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายขอให้ไปหกคะแนนครับหกคะแนนครับนอยโทล่าครับ แล้วก็โทชิโร่ครับตัวละครตัวนี้นั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ skill link ก็คือถ้าหากเลือดเต็มครับจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองด้านครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องเลือดเต็มเท่านั้นเนาะ skill อาร์ บี ก็จะมีการเอ่อเพิ่มฮิตของการตี skill หนึ่งฮิตทำให้ติดน้ำแข็งนานขึ้นห้าวิแล้วก็มีเกราะสิบครั้งครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมาจะมีเกราะให้มาสิบครั้งเนาะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับแล้วก็ลง พี วี พี เก่งด้วย skill สองก็คือการ buff เกราะนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะมีฮิตเยอะทำให้ติดน้ำแข็งได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยขอให้ไปแปดคะแนนครับแปดคะแนนครับโทชิโร่ครับ แล้วก็เทสะเซงเงสึนะครับตัวละครตัวนี้นั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลครับ skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ครับลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะลิงก์ค่อนข้างจะดีนะครับ skill อาร์ บี ก็จะมีการกันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill หนึ่งฮิตแล้วก็ทำให้ติดเลือดไหลนานคือ สอง วิ ค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆนะครับ skill โจมตีล่ะ skill โจมตี สาม ทั้งหน้าจอ สอง จะเป็นการเปิดคลื่นพลังออกไปด้านหน้า คงอยู่ประมาณ ห้า วิ หนึ่ง ด้านหน้านะครับ ก็ดูธรรมดาเนาะแต่ skill link ดีนะครับ ผมขอให้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ เทสะเซงเงสึครับ แล้วก็เคมบาจิครับ เคมบาจิตัวละครตัวนี้นั้นเป็นสายตี skill แบบตีใกล้เนาะ skill link ก็คือเพิ่ม damage ของ skill ครับถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ดีโคตรๆครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มอา damage ของไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill หนึ่งฮิต ไม่ติดชะงัก แล้วก็ตีตัวใต้ดินได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่อนข้างจะมี อาร์ บี ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skill โจมตี skill โจมตีนั้นพอกด skill ไม้ตายครับ จะเป็นการเปลี่ยนร่างเป็นขั้นสองครับ พอเปลี่ยนร่างเป็นขั้นสองปุ๊บ skill นั้นจะ reset cooldown ใหม่นะครับ ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็ skill ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆเลย damage แรงวงกว้างตีใต้ดินได้ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ขอให้ไป แปดจุดห้า คะแนนครับ เคมปาจิครับ แปดจุดห้า คะแนน และก็ตัวละครหน้าตู้ครับ ตัวแรกครับ แคนดิสครับ แคนดิสนั้นเป็นสายตี skill นะครับ แบบตีแบบระยะใกล้ มีพลังโจมตีของ skill ครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าเยอะนะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็ อาร์ บี ครับ อาร์ บี นั้นก็จะมีการเพิ่มระยะของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill หนึ่งฮิตทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้น ห้า วิ แล้วก็ skill ไม้ตายนั้นสามารถลดค่าพลังป้องกันได้ด้วย ส่วน skill ล่ะ หนึ่ง ด้านหน้า สอง อา ก็ด้านหน้า สาม ทางหน้าจอนะครับ จุดเด่นๆของแคนดี้ก็คือ skill ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆ แล้วก็ติดไฟช็อตง่ายโคตรๆครับ skill ไวติดไฟช็อตง่าย แล้วก็วงกว้างครับ แค่นี้ก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆแล้วนะ แล้วก็เป็นตัวละครพิเศษด้วย ขอให้ไป เก้า คะแนนครับ เก้า คะแนนครับ แคนดิสครับ แล้วก็แบมเบสต้าบัสเตอร์บายครับตัวละครตัวนี้นั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ แปดร้อยสอง เยอะมากๆ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีพวกยมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่ม R hit ของ skill หนึ่งฮิต เพิ่มระยะของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าหากศัตรูติดเผาไหม้จะมี damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติศัตรูไม่ติดเผาไหม้ตีเข้า หนึ่งร้อย ศัตรูติดเผาไหม้ตีเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ทำให้ติดเผาไม่นานคือสองวิเนาะ แบมเบสต้านั้นนิยามง่ายๆก็คือระเบิดทุก skill ทุกอย่างคือระเบิดไม่ตายระเบิดตีธรรมดาระเบิดสาม skill ก็ระเบิดหนึ่งด้านหน้าสองด้านหน้าสามทั้งหน้าจอหนึ่งนั้นค่อนข้างจะไกลกว่าสองแต่สองจะวงกว้างกว่าหนึ่งนะครับแล้วก็ระเบิดตูมตามมากๆส่วนสามทั้งหน้าจอสามนั้นมันทั้งหน้าจอแบบเกินออกไปนิดหนึ่งด้วยครับค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะครับ skill วงกว้างเล่นง่ายตีไกลนะครับเก้าคะแนนครับแบมเบสต้าครับเก้าคะแนน แล้วก็แอสคินครับตัวละครเทพแห่ง พี วี พี สีเขียวตัวเดียวนะตอนนี้ครับ แอสคินนั้นเป็นสายตีธรรมดานะครับมีพลังโจมตีธรรมดาครับอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบห้าค่อนข้างจะเยอะนะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีพวกหน่วยศูนย์แรงขึ้นครับเอาไว้จัดการหลวงพ่อหน่วยศูนย์ครับดีมากๆครับ skill link ก็คือจะถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์บิก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติด skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันไฟช็อตกันพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแจ่มมากๆเลยเพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้นหนึ่งฮิตไม่ติดชะงักและก็จะมีเกราะครับเกราะสิบครั้งพอเริ่มด่านเริ่มเกมมาจะมีเกราะมาให้สิบครั้งเนาะ ส่วน skill ล่ะ skill สองถือว่าเป็นจุดเด่นๆมากๆเลยครับเพราะ skill สองก็คือจะเป็นการลดค่าพลังของศัตรูลงได้ครับ นี่คือตัวละครตัวเดียวในเกมนะครับที่สามารถใช้ skill ธรรมดาในการลดค่าพลังโจมตีป้องกันหรือ critical ของศัตรูได้ครับค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลย skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการติดสั่งตายครับ ซึ่งถ้ามันติดสั่งตายปุ๊บศัตรูจะสามารถตายทันทีนะครับไม่ว่าจะเลือดเหลือเท่าไหร่ก็ตามถ้ามันติดนะจะตายทันทีนะครับก็เป็นตัวละครที่เป็นอาเทพของ พี วี พี สีเขียวที่เก่งมากๆครับสิบเต็มสิบครับแอดคินครับ กาชาใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นกาชาของควินซี่นะครับซึ่งกาชานี้ถ้าคุณจะเปิดหาก็ เน้นควินซี่เนาะเพราะนอกนั้นก็ดูธรรมดานะครับคือเคปาจิเทสะซังเงสึและก็โทชิโร่คุงนั้นเปิดหาจากตัวฟรีได้ ส่วนสามตัวท้ายนั้นมันถึงจะเปิดหาตัวฟรีไม่ได้ก็เหอะแต่มันก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่านะครับได้มาก็ดีเอาไว้สะสมรอดาวแดงถือว่าแจ่มนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเก่งกาจเนาะแต่ไอ้เจ้าเนลเนี่ยลิงก์ดีนะครับ ส่วนควินซี่สามตัวนั้นถือว่าเก่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ขอดักคอไว้ก่อนนะเผื่อมีคนบอกว่าโอ้แอดคินเจอยูแกรมก็แพ้แล้วก็อย่าเอาไปเจอสิ <laughs> ขอพูดถามไว้ก่อนเลยเผื่อมีคนถามว่าแอดคินมันเก่งยังไงเดี๋ยวเจอยูแกรมฟาดก็ตายแล้วก็แอดคินอย่าเอาไปเจอยูแกรมสิเจอยูแกรมก็อย่าไปเจอมันเอาไว้ปราบหลวงพ่อหรือปราบพวกแชทประมาณนั้นเนาะหรือมันก็เอาไปคอย support ยูแกรมก็ได้คือ skill สองของมันนั้นสามารถลดค่าพลังได้เนาะลดค่าพลังปุ๊บยูแกรมตีอัดไปก็ชนะง่ายๆนะครับก็เป็นตัวละครเทพของ พี วี พี เนาะแล้วก็แคนดี้กับแบมเบต้าถือว่าเก่งนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ รีบกับแต่คลิปนะ สวัสดีครับ